สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องกินผักเป็นยานะคะ วันนี้เราจะมาเสนอประโยชน์ของชะอม จะเป็นยังไงนั้นฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ชะอมจัดอยู่ในวงถั่ว และอยู่ในวงย่อยสีเสียด มีชื่อเรียกท้องถิ่นอื่นๆอีกว่า ผักหละ อม ผักขา หรือโพซุยโดะนะคะ ต้นชะอมเป็นไม้พุ่มขนาดย่อม มีถิ่นกำเนิดในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเอเชียใต้ ลำต้นและกิ่งก้านจะมีหนามแหลม ส่วนลักษณะของใบชะอมเป็นใบประกอบสีเขียวขนาดเล็ก มีก้านใบย่อยแตกออกจากแกนกลางใบ มีลักษณะคล้ายกับใบส้มป่อยหรือใบกระถิน ใบอ่อนจะมีกลิ่นฉุน ใบย่อยจะมีขนาดเล็กออกตรงข้ามกัน ใบย่อยจะหุบในเวลาเย็น และแผ่ออกเพื่อรับแสงในช่วงกลางวัน ส่วนดอกชะอมจะมีขนาดเล็ก ออกตามซอกใบ มีสีขาวถึงขาวนวลนะคะ ทีนี้เราไปฟังสรรพคุณและประโยชน์มากมายของชะอมกันเลยค่ะ ชะอมช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ เนื่องจากมีวิตามินเอสูง ยอดชะอมช่วยลดความร้อนในร่างกายได้ ผักรสมันอย่างชะอม มีสรรพคุณเป็นยาอายุวัฒนะนะคะ นอกจากนี้ชะอมยังช่วยในการขับถ่าย ป้องกันโรคท้องผูก รากของชะอมนำมาฝนกิน ช่วยแก้อาการท้องอืด ท้องเฟ้อ ปวดท้อง และช่วยขับลมในลำไส้ค่ะ ชะอมมีส่วนช่วยบำรุงเส้นเอ็น ช่วยแก้อาการลิ้นอักเสบเป็นผื่นแดง นอกจากนี้ยังช่วยฟื้นฟูผมแห้งเสียแตกปลาย ด้วยการนำสูตรน้ำชะอมมาหมักผม นอกจากนี้แล้ว ชะอมยังสามารถนำมาทำเป็นเมนูอาหารได้หลากหลายเมนูเช่น ไข่ชะอม ไข่ทอดชะอม ชะอมชุบไข่ แกงส้มชะอมกุ้ง แกงส้มชะอมไข่ หรือจะนำมาลวกหรือนึ่ง ใช้เป็นผักจิ้มกับน้ำพริก น้ำพริกกะปิ รับประทานร่วมกับส้มตำมะม่วง ตำส้มโอ หรือจะนำไปปรุงเป็นแกงรวมกับปลา เนื้อ ไก่ กบ เขียด หรือต้มเป็นอ่อม ทำเป็นแกงลาวหรือแกงแคนะคะ ข้อควรระวัง สำหรับคุณแม่ที่เพิ่งคลอดบุตร ไม่ควรรับประทานผักชะอมนะคะ เพราะจะทำให้น้ำนมแม่แห้งได้ค่ะ ผักชะอมสำหรับคุณแม่ลูกอ่อน จะแพ้กลิ่นของผักชนิดนี้อย่างมาก ดังนั้นควรอยู่ห่างๆผักชะอมนะคะ การรับประทานผักชะอมในหน้าฝนอาจจะมีรสเปรี้ยว กลิ่นฉุน บางครั้งอาจทำให้มีอาการปวดท้องได้นะคะ กรดยูริกเป็นตัวการที่ทำให้เกิดข้ออักเสบในผู้ป่วยโรคเกาต์ซึ่งเกิดมาจากสารพิวรีน โดยผักชะอมนั้นก็มีสารพิวรีนในระดับปานกลางถึงระดับสูง ผู้ป่วยโรคเกาต์สามารถรับประทานได้ แต่ควรรับประทานในปริมาณที่จำกัด หากเป็นมากก็ไม่ควรรับประทาน เพราะจะทำให้ปวดกระดูกได้นะคะ นอกจากนี้แล้ว เราอาจพบเชื้อก่อโรคอย่างซาโมเนลลา ซึ่งเป็นเชื้อที่สามารถพบได้ทั่วไป ในสภาพแวดล้อมเช่น ดิน น้ำ อากาศ เมื่อเรานำผักชะอมที่ปนเปื้อนสารชนิดนี้มาประกอบอาหาร โดยไม่ล้างทำความสะอาดหลายๆ ครั้ง หรือไม่นำมาปรุงให้สุกก่อนรับประทาน อาจจะมีความเสี่ยงที่จะได้รับเชื้อชนิดนี้ได้ โดยผู้ที่ได้รับเชื้อชนิดนี้ อาจจะมีอาการท้องเสีย ปวดท้อง ถ่ายเหลวเป็นน้ำสีเขียว หรือถ่ายเป็นมูกมีเลือดปน หรือมีไข้ด้วยนะคะ ในครั้งต่อไป ช่องกินผักเป็นยา จะมานำเสนอประโยชน์ของผัก หรือผลไม้ชนิดใดอีกนั้น อย่าลืมกดติดตามและชมคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ